Good morning, everyone.
Good morning, Shirley.
How are you doing?
I'm
Okay.
About you?
I'm good, thank you. สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรม Happy Relaxation นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาเอ่อทำสมาธิประกอบท่าทางนะคะ วันนี้จะมีเพลงให้ด้วย เดี๋ยวขออนุญาตสาธิตก่อน วันนี้นะคะ เพลงที่เราจะทำสมาธิประกอบเพลง ชื่อเพลงว่าลมหายใจเข้าลมหายใจออก มีใครเคยได้ฟังบ้างไหมคะ
เคย
อ่าใช่ค่ะอ่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแปมจะสาธิตท่าทางเลยเนาะ อันนี้ทำไปประกอบกับการหายใจเนาะ ท่าแรกก็คือ ลมหายใจ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายสายน้ำฉ่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา อ่า ประมาณนี้ อันนี้จะจบไปหนึ่งท่อนนะคะ เดี๋ยวจะเปิดเพลงให้ร้องประกอบ ทำได้ไหมคะ ได้นะ โอเค
เธอพลอยมานี่เร็ว
อ่ะพร้อมกันนะคะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ประมาณนี้นะคะ เราจะยืนขึ้นกันไหมคะอ่ะยืนขึ้นจะได้สับหว่างเนาะ เดี๋ยวให้ทุกคนยืนขึ้นจะได้เรียงแถวแล้วก็สับหว่างกันนะคะ เวลาเรากางมือให้กางสุดมือเลย พยายามขยับหาที่ตัวเองเนาะ จะได้บริหารแขนไปด้วยนะคะ ระหว่างนี้โยกได้นะคะ ระหว่างดนตรี
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ยืนก็ได้นะคะโยกก็ได้นะคะ ยืนเฉยๆก็จะเป็นลม
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ก็จะประมาณนี้นะคะ การบริหารประกอบลมหายใจของเราเนาะโอเคไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ลมหายใจเข้าออก
ดีเนาะ ลมหายใจเข้าออกดีเนาะบางท่านถ้าเกิดยืนอยู่เฉยๆอาจจะเป็นลมได้เดี๋ยวเราโยกช่วยกันโยกได้นะคะเผื่อกลับไปทำฝึกที่บ้านเนาะค่ะวันนี้ก็วันสุดท้ายของสัปดาห์ก็ขอให้ทุกท่านปฏิบัติงานอย่างมีความสุขนะคะ ขอจบ Happy Relaxation เท่านี้ค่ะ